บ พบกับผมหมอบอยเคลียร์ชัด กับทาง YouTube Channel นะครับ ช่องทางนี้นะครับ จะมาเจอกันเป็นประจำกันทุกๆเดือนนะฮะกับการพยากรณ์ สิบสอง ราศีนะครับ ว่าราศีไหนดวงดี ราศีไหนโดดเด่น และราศีไหนจะต้องเตือนกันบ้างนะครับ ชัดเจนครับ เคลียร์ชัดตรงประเด็นทั้ง สิบสอง ราศีนะครับ ก็ ใครที่ชื่นชอบรับชมรับฟังก็อย่าลืมนะฮะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ได้นะครับ กับช่องทางนี้นะฮะ วันนี้นะครับ เราก็จะมาพยากรณ์นะ ในเดือนสิงหาคม นะครับ เรื่องของการดาวย้าย นะครับ จะส่งผลอย่างไรบ้างทั้ง สิบสอง ราศีเนาะ วันนี้เราก็จะมาทำนายนะฮะ หรือพยากรณ์ ราศีเมษ นะครับ หรือผู้ที่มีลัคนาเมษ นะครับ ก็อย่าลืมครับ อย่าพลาดติดตามรับชมรับฟัง คลิปดีๆ คลิปนี้ของพี่หมอนะ นะครับผม เอาละครับ ก็เข้ามาสู่การทำนายการพยากรณ์กันเลยดีกว่านะฮะ ในเดือนสิงหาคมนี้ นะครับ คนราศีเมษ ดวงมีการเปลี่ยนแปลงหลายดวงเลยนะครับ เดือนนี้นะฮะ ดาวประจำตัวของคนราศีเมษเนี่ยครับ จะเริ่มฟื้นตัวแล้วนะฮะ หลังที่อยู่ในตำแหน่งนิดนะครับ ก็จะฟื้นนะครับ เรียกว่ามีกำลังมากขึ้น มี energy มากขึ้น มีพลัง ทำให้มีกำลังใจที่จะต่อสู้ต่อไปนะฮะ ที่ผ่านมาก็ ดวงดาวอ่อนกำลังก็ท้อแท้หมดหวัง แต่ตอนนี้ครับ แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์จะมาแล้วนะฮะ คนราศีเมษ ฟื้นตัวร้ายกายดีนะครับ ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้เคลียร์ชัดแน่ๆนะครับ และดาวประจำตัวหรือดาววาสนาของคนราศีเมษย้ายไปไหนนะฮะ ย้ายเข้าในเรือนปุตตะครับ ปุตตะคือการเริ่มต้นนะฮะ สิ่งใหม่ๆนะครับ หรือเรียนรู้พัฒนา นะครับ ในเรื่องของสมองความสามารถ การทดลอง ตรงนี้แหละครับ จะทำให้คนราศีเมษ เริ่มมีโอกาส เริ่มมีทักษะ มี skill ที่แข็งแกร่ง นะครับ เป็นการ จบเคลียร์และเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ หลังจากนี้ไปนะครับ แต่ทีนี้ดาวประจำตัวของคนราศีเมษนะฮะ ก็คือดาวอังคารเนี่ยครับ ย้ายไปในเรือนปุตตะ แต่ว่า เป็นเรือนที่ เป็นเรือนเขาเรียกว่าเรือนคู่ศัตรู นะฮะ ดังนั้นเนี่ยคนราศีเมษหลังจากนี้ไปอาจจะมีอารมณ์ ดื้อนะ ร้อนอกร้อนใจ เรียกว่า ร้อนวิชานะครับ ปุตตะเนี่ย แปลว่าเด็กนะครับแต่ว่าการโคจรครั้งนี้ย้ายมาเนี่ยฮะ เรือนภพที่ดีเจอเรือนภพที่ดีส่งคุณนะ ตัวของคุณเองกับบุตรบริวารที่จะเจอเขาจะส่งเสริม support คุณแต่แค่ว่าอยู่ในเรือนคู่ศัตรูอาจจะมีความคิดนะครับความอ่านไม่ลงรอยกันในช่วงนี้นะดังนั้นเนี่ยคนราศีเมษก็อย่าไปซีเรียสนะครับตรงนี้ไป ก็ถือว่าดีนะครับในเรื่องของบุตรบริวารในช่วงหลังจากนี้นะครับยิ่งหลังวันที่สิบเจ็ดนะฮะดาวพระอาทิตย์ดาวปุตตะเจ้าโคจรเนี่ย เข้าในตำแหน่งเกษตราธิบดี บริวารลูกน้องทีมงาน จะส่งเสริมใครจะสร้างทีมงานออนไลน์หรือสร้างเครือข่าย เดือนสิงหาคมนี้นะฮะ จะมีความมั่นคงของทีมงานคุณ ทีมงานคุณจะแข็งแกร่ง จะสร้างยอดขายจะสร้างสิ่งดีๆกลับมาให้คนราศีเมษเลย เลยทีเดียวเลยนะครับ ถือว่าดี นะครับในเรื่องตรงนี้เนาะ นะครับส่วนในเรื่องของการงานอ่ะเรามาดูการงานกันดีกว่าคนเมษการงานนะพี่หมอดูแล้วนะครับ ไปได้นะมีข่าวดีมีโอกาสดีๆแต่ว่าอย่าไปคิดหวังคาดหวังมาก เพราะดาวการงานยังเดินถอยหลังนะครับดังนั้นช่วงนี้ ต้องระมัดระวัง อย่าไปคาดหวังสูงเอ่อคนราศีเมษอาจจะคิดได้ สิบอาจจะได้แค่เจ็ดในช่วงนี้นะฮะ แต่มันก็ยังดีกว่าไม่ได้นะครับได้แต่ว่าดีเลย์ล่าช้า ไม่ได้ดังใจแค่นี้เองใครที่จะสมัครงานย้ายงานเปลี่ยนงานช่วงนี้ก็อาจจะไม่ได้งานที่ตัวเองคิด นะครับทำทำไปก่อน นะครับส่วนคนที่จะอยากจะได้รับการโปรโมทเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ต้อง รอดูก่อนเพราะว่ามันมีเกณฑ์ที่จะจะชะลอหรือเลื่อนไป นะครับผม เดินถอยหลังครั้งนี้นะครับ เดินถอยหลังเนี่ยดาวเนี่ยครับดาวเสาร์เนี่ยครับแต่อยู่ในเรือนภพที่ดีไม่ได้ส่งผลเสียแค่อาจจะ ไม่ไปตามเป้าหมายผิดเป้า แต่ก็ยังได้นะฮะในเรื่องงานไม่ต้องเป็นห่วงนะฮะตรงนี้นะครับ ส่วนการเงินเป็นยังไงบ้างดาวการเงินดาวศุกร์โคจรเดินหน้าเร็ว ซื้อง่ายขายคล่องหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองครับเรียกว่าการเงินโฟลว์นะครับเงินสดสะพัด นะฮะช่วงนี้ถือว่าดีนะครับต้องระมัดระวังนะคุณมีเกณฑ์ที่จะเสียเงินกับบุตรบริวาร นะฮะหรือเรื่องเล็กๆน้อยๆโดยเฉพาะหลังวันที่สิบสี่สิงหาคมดาวศุกร์ดาวการเงินโคจรเป็นอริกับดวง การเงินเริ่มติดขัดแล้ว ติดสะดุดเพราะฉะนั้นช่วงตั้งแต่ พระเอ่อ section แรกนะครับ หนึ่งถึงก่อนวันที่หนึ่งเนี่ย สิงหาถึงวันที่ สิบสามสิงหาเงินเข้ามาเก็บเลยรีบเก็บ นะครับแล้วรีบบริหารการจัดการดีๆนะครับหลังจากสิบสี่ไปแล้วเนี่ย การเงินเริ่มจะมีโอกาสติดขัดสะดุด อาจจะวางบิลแล้วอาจจะ มีปัญหานู่นนี่นั่นเอกสาร อย่างนี้เป็นต้น อันนี้ต้องระมัดระวังเรื่องการเงิน แต่ถ้าเกิดวางแผนดีบอกได้เลยว่า มีเงินเข้ามา อย่างมากมายนะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะฮะคนราศีเมษ ส่วนในเรื่องความรักเป็นยังไงบ้าง ดวงความรัก คนโสด จะเจอคนที่อายุน้อยกว่า การศึกษาน้อยกว่า คนมีตำแหน่งหน้าที่การงานน้อยกว่า นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ ยังส่งเสริม support หรือเจอคนที่ มีความคิดทัศนคติที่มีความคิดที่ทันสมัยหัวก้าวหน้า อย่างนี้เป็นต้นส่วนคนมีคู่เนี่ยนะ จะมีกิ๊กนะครับหรือบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้อง นะครับต้องระมัดระวังหน่อยนะฮะหรือมีคนมาแอบชอบ ที่อาจจะเป็นคนที่ เพื่อนของน้องสาว หรือคนที่วัยรุ่นวัยหนุ่มสาวมาแอบชอบนะครับบริหารการจัดการดีๆนะกันเนาะ ความรักช่วงนี้นะจ๊ะ นะครับมงคลเสริมดวงของคนราศี เมษนะฮะ ช่วงนี้นะครับต้องถือได้ว่าคงไปวัดไม่ได้เนาะ ก็จะไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดแท็บเล็ตเลยนะครับแล้วก็ เอาภาพขึ้นหน้าจอ ภาพที่เป็นเทวดาคุ้มครอง หรือภาพที่เรารู้สึกภาพที่เรารู้สึกว่านับถือ นะครับแต่ช่วงนี้เน้นนะ คนราศีเมษเนี่ยต้องเน้นเรื่องของการเงิน ก็เกี่ยวเกี่ยวข้องกับดาวศุกร์นะครับก็ไหว้พระแม่อุมาเทวีหรือ นะครับพระปางลำพึงเนาะจะเป็นมงคลเสริมเรื่องการเงินจะได้ไม่สะดุดติดขัดนะครับหลังจากนี้ไป แน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับอย่ากังวลใจไป นะจ๊ะ โอเคนะครับวันนี้ก็ สรุปการพยากรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมนะ คิดถึงพี่หมอก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม YouTube ด้วยนะครับ มี TikTok ก็มีนะ แฟนเพจ Facebook ก็มีนะครับ ไอ จี ก็มีนะครับตอนนี้พี่หมอมีสี่ช่องทางนะจ๊ะถ้าคิดถึงกัน นะครับ ก็สนับสนุนพี่หมอนะครับก็ขอขอบคุณมากๆนะฮะถ้าใครกดไลค์กดติดตามก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยเป็นเศรษฐี นะจ๊ะแล้วคลิปหน้านะมาพบกันใหม่ วันนี้นะครับพี่หมอต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ